วันนี้มีประเด็นหลายเรื่องนะคะที่ต้องติดตามกันขออนุญาตตามต่อจากเมื่อวานที่ผ่านมาในพื้นที่ปริมณฑลซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับจะเชื่อมต่อความเป็นเมืองหลวงติดกันมาเลยนะคะบางทีเราพูดถึงนนทบุรีก็เหมือนกับว่ากินพื้นที่ระหว่างกรุงเทพและนนทบุรีเนี่ยกลืนเป็นพื้นที่เดียวกันปทุมธานีก็เช่นเดียวกันค่ะเป็นจังหวัดปริมณฑลที่เมื่อวานนี้หลายคนจับตาดูความเคลื่อนไหวของการเมืองท้องถิ่นในการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ก่อนหน้านี้ เลือกกันไปแล้ว แต่ปรากฏว่ากกต.ไม่ได้มีการรับรองดังนั้นจึงต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่คู่แข่งก็น่าคุ้นเคยกันดีนะคะแต่ว่าผลของการเลือกตั้งเมื่อวานที่ผ่านมานั้นต่างจากครั้งก่อนค่ะเพราะว่าผู้ที่ได้รับชัยชนะนั่นก็คือพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะสำหรับในพื้นที่นี้ก็ต้องถือว่าเป็นพื้นที่ท้าทายสำหรับที่ปทุมธานีถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้บิ๊กแจ๊ดหรือว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนั้นเข้ามานะคะ เข้ามาสู่การเป็นนายกอบจ.ของปทุมธานีนั้นในครั้งก่อนก็เจอพายุโรคนะคะก็คือเรื่องของโควิดนั่นแหละค่ะที่ทำให้ต้องทำงานอย่างหนักในขณะที่นะคะมาในรอบนี้อันนี้เป็นพายุเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทำอย่างไรจะพาชาวปทุมธานีรอดพ้นจากภัยธรรมชาตินี้ให้ได้ก็ต้องถือได้ว่าใครที่ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนเนี่ยบางคนก็บอกว่าเหมือนกับเป็นลาภเลยนะสำหรับการที่ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งนี้อีกเนี่ยนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นทุกขลาภก็ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีปัญหาเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะคะคราวนี้ถามว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีคะแนนเป็นอย่างไรกันบ้างถล่มทลายเลยทีเดียวนะคะก็คือชนะนั่นแหละสำหรับบิ๊กแจ๊ดหรือว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างทิ้งห่างลุงชาญ 67,825 คะแนนหลายๆคนก็เลยบอกว่า น่าสนใจทีเดียวค่ะสำหรับคะแนนที่มัน แตกต่างกันจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาด้วยเลยมีการชวนตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครั้งที่แล้วนะคะและสำหรับการที่เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศชัยชนะกันไปเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวนะคะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็บอกว่ายืนยันที่จะเริ่มทำงานวันนี้เลยขอบคุณพี่น้องชาวปทุมที่ไม่ทิ้งกันแล้วก็คืนความเป็นธรรมให้นะคะเมื่อวานดูความเคลื่อนไหวของการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีภายหลังจากที่มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเนื่องจากกกต.สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหลังจากที่ท่านนี้ก็คือนายชาญพวงเพชรผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุดในการเลือกตั้งเมื่อ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานั้นถูกใบเหลืองโดยเป็นผู้สมัครเดิมทั้ง 4 คนนะคะไม่มีการเปิดรับสมัครใหม่เนื่องจากว่ากกต.ยังไม่ได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการโดยหลังจากปิดหีบเพื่อนับคะแนนก็พบว่าคะแนนของพลตำรวจโทคำรณวิทย์นำห่างนายชาญถึงกว่า 50,000 คะแนนด้วยกันแล้วเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมาพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างก็ได้เปิดใจหลังทราบผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีนะคะโดยตอนนั้นน่ะคะแนนก็ยังไม่เป็นทางการนั่นแหละค่ะแต่ว่า เจ้าตัวนะคะเมื่อเห็นคะแนนก็รู้แล้วว่ายังไงก็ได้รับชัยชนะนะคะก็เลยบอกว่าคนเนี่ยมาใช้สิทธิ์ประมาณ 170,000 คนนะคะบอกว่าหายไปนะคะหมายถึงว่าไม่มาใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณ 30,000 คะแนนก็บอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝนตกก็ด้วยนะคะโอ้เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆแถวๆทางคลองหลวงนะคะในพื้นที่ปทุมธานีหลายพื้นที่ฝนตกลงมาอย่างหนักด้วยเหมือนกันเรื่องฝนก็ด้วยส่วนหนึ่งและถามว่ามีเหตุและผลของการที่ว่าคนเบื่อการเลือกตั้งไหมก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีด้วยเนี่ยนะคะบอกว่าไม่อยากให้คนคิดแบบนั้นเรื่องเบื่อการเลือกตั้งเพราะว่านายกอบจ.นั้นเป็นตำแหน่งสำคัญแล้วก็ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดนะคะเจ้าตัวบอกว่าตนเองนั้นทำงานคนเดียวไม่ได้ขอบคุณทีมงานทั้งหมดที่ช่วยกันแล้วก็ไม่ทอดทิ้งตนยืนหยัดอยู่ด้วยกันเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคะแนน 170,000 คะแนนเนี่ยเราหายไป 30,000 ก็จะเท่ากับครั้งที่แล้วแต่เราชนะกว่า 60,000 คะแนนก็ลองคิดว่าคะแนนนั้นมายังไงเพราะว่าของเก่าเราหายไป 30,000 ตั้งโต๊ะเนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ตั้งโต๊ะปุ๊บคนนั่งข้างๆเนี่ยดูจะคุ้นเคยครั้งก่อนเนี่ยโอ้เป็นประเด็นเนาะนะคะว่ามาหาบิ๊กแจ๊ดเนี่ยที่ปทุมธานีนะคะจนกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะจนออกมาจากเพื่อไทยมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐแต่วันนี้มานั่งข้างๆบิ๊กแจ๊ดก็คุณวันอยู่บำรุงนั่นเองอ้าวคนนี้ คุณบิ๊กแจ๊ดเนี่ยนะคะพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยก็เลยบอกว่าขอบคุณชาวปทุมธานีด้วยใจพี่น้องปทุมคืนความชอบธรรมให้กับผมยืนยันจะไม่ทำให้คนปทุมผิดหวังสิ่งที่ต้องรีบทำก็คืออุทกภัยกำลังจะเกิดหลายอย่างต้องเดินหน้าต่อไปกับทีมงานหลายคนถามว่าพี่เหลิมมาหรือเปล่านะคะพี่เหลิมมาหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกวันนี้มาครับนั่งอยู่ข้างบนแล้วหลานวันละมาไหมโอ้ยไม่ต้องถามค่ะนั่งอยู่ข้างๆเลยนะคะมาตั้งแต่เมื่อวานนั่นนะคะมาก่อนน่าจะมาก่อนพ่อเลยหรือเปล่านะคะมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณความจริงใจที่มีต่อกันไม่ทิ้งประชาชนเป็นอันขาดพร้อมกับทำงานทันทีส่วนเรื่องการร้องเรียนใครจะร้องก็ร้องไปไม่ได้กังวลเราอยู่ในกรอบอยู่แล้วไม่พยายามทำอะไรผิดระเบียบแล้วก็บอกว่าไม่ได้ไปร้องเรียนหลังเลิกอยู่แล้วไม่ใช่คนขี้แพ้ชวนตีแล้วก็บอกว่าจะเดินหน้าแก้ปัญหาให้ชาวปทุมตั้งแต่พรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ของเมื่อวานนี้ก็คือวันนี้นะคะและเวลา 20:28 น.นะคะของเมื่อคืนนี้นะคะค่ำเมื่อวานนี้พลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ได้โพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวแล้วก็บอกว่านี่แหละขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากพี่น้องชาวปทุมธานีวันนี้เราชนะไปด้วยกันเพื่อมาร่วมกันดูแลบ้านของพวกเราให้ดีที่สุด บอกว่าผมพร้อมทำงานทันทีเพื่อให้ปทุมธานีได้ไปต่อทั้งการรับมือกับวิกฤตและการสร้างเมืองให้เจริญไปข้างหน้า บอกว่าขอดูแลพี่น้องชาวปทุมธานีให้ดีที่สุดสมกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่ได้ประกาศไว้ตั้งแต่การเลือกตั้งสมัยแรกว่าชีวิตที่เหลือเพื่อปทุมธานีนะคะ แล้วก็เมื่อเวลา 20:30 น.ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีอย่างไม่เป็นทางการจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 949,421 คนพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างผู้สมัครหมายเลข 3 มีคะแนนนำทิ้งห่างผู้สมัครรายอื่นโดยได้ 187,771 คะแนนตามมาด้วยนายชาญพวงเพชรผู้สมัครหมายเลข 1 ได้ 119,946 คะแนนพลตำรวจโทคำรณวิทย์จึงมีคะแนนทิ้งห่างนายชาญถึง 67,825 คะแนนนะคะในขณะที่นายนพดลลัดดาแย้มผู้สมัครหมายเลข 4 ได้ 9,733 คะแนนและนายอธิวัฒน์สอนเนยผู้สมัครหมายเลข 2 ได้ 7,671 คะแนนค่ะ